วีซ่าอเมริกาไม่ผ่านนะคะพี่ ต้องทำไงบ้างคะ
จริงๆแล้วไม่ต้องไปกังวลนะ หลายๆคนนะชอบคิดว่าโอ๊ยครั้งแรกไม่ผ่าน ฉันต้องจบชีวิตขอไม่ได้อีกแล้ว ไม่ใช่ค่ะวีซ่าท่องเที่ยวอเมริกาไม่มีกฎตายตัวด้วยค่ะ ว่าต้องรอ สาม เดือน หก เดือนหรือ หนึ่ง ปีค่อยกลับมาขอใหม่ ดังนั้นแล้วนะคะ ถ้ามั่นใจว่ามีข้อมูลเพิ่มเติม หรือคำถามสุดท้าย ท่านกงสุลถามว่าอะไรก่อนที่จะปฏิเสธ เราต้องมาทบทวนอีกทีหนึ่งว่าเราจะสู้ต่อโดยวิธีไหน แต่ในเรื่องระยะเวลาไม่เกี่ยวเลยค่ะ แต่ต้องขอร้องเลยนะ ถ้าใครอยากจะสู้ต่อจะต้องมีข้อมูลที่เพิ่มขึ้นจากครั้งแรกค่ะ
แล้วจะต้องสู้ต่อยังไงดีคะ
จริงๆการสู้ต่อนะมีสองกรณีค่ะที่ Patty อยากจะมาเล่าให้ฟังข้อแรกเลย ถ้าเกิดพลาดในครั้งที่หนึ่งไปบอกว่ามีคนรู้จักหรือว่าไปพูดว่ามีคนเนี่ยจะสปอนเซอร์ในการที่จะไปเที่ยว อันนี้แก้ยากค่ะ เพราะอะไร เพราะช่วงนี้นะกงสุลค่ะ ท่านจะเทียบข้อมูลการขอครั้งแรกกับรอบที่เราจะไปแก้มือ ดังนั้นแล้วถ้าเกิดสมมติว่ารอบที่สองเราไปบอกว่าไม่มีคนรู้จักอันนี้ยังไงก็ไม่ผ่าน หรือถ้าเกิดรอบที่สองค่ะ เราไปเกาะข้อมูลซึ่งไม่ได้สอดคล้องกับรอบแรก ดูสมบูรณ์กว่ารอบแรก ดูดีกว่ารอบแรก เขาจะมีคำถามทันทีว่า เอ้าทำไมข้อมูลรอบแรกกับรอบที่สองไม่เหมือนกัน อันนี้ต้องระวังนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ พี่ Patty เนี่ยจะไม่ค่อยรับเคสที่ครั้งแรกไปกรอกเอง หรือไปโดนที่อื่นกรอกแล้วไปบอกว่ามีคนรู้จัก เพราะการมีคนรู้จัก ถ้าไม่ใช่ญาติพ่อแม่พี่น้องที่แท้จริงเนี่ยไม่ควรอ้างค่ะ เนื่องจากเขาจะคิดว่าเราเนี่ยมีคนช่วยเหลือในการขอวีซ่าอยู่ต่อหรืออยู่ระยะยาวได้ ดังนั้นต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าถ้าใครโดนข้อนี้นะต้องสู้กันใหม่ แต่มันมีวิธีการสู้ที่อาจจะต้องทำใจไว้ก่อนนิดนึงว่าเราพลาดไปแล้วในรอบที่หนึ่งดันไปบอกว่ามีคนรู้จักนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้อาจจะแก้ไขยากนิดนึง
แล้วอีกกรณีหนึ่งล่ะคะ ไม่มีคนรู้จักแต่ว่าพลาดในการตอบคำถามค่ะ
อันนี้น่าสนใจเพราะว่าการพลาดในการตอบคำถามอะค่ะ มันเกิดขึ้นได้จากความตื่นเต้น เจอเยอะมากเลยนะคะสำหรับคนที่มาปรึกษาแล้วเราเนี่ยก็บอกนะคะว่าเออต้องแก้ไขอย่างไร ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็เป็นน็อกไมค์ช็อตไมค์นะคะ คือคิดว่าจะพูดอันนี้ แต่ก็ด้วยความที่ตื่นเต้นเนาะอาจจะควบคุมสติไม่ได้ อาจจะตื่นเต้นจริงๆนะคะ ก็เลยทำให้ตอบไม่ได้ตรงกับ ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ หรือตอบไปแล้วเนี่ยมันยังมีข้อสงสัย หรือมีเซนส์อะไรบางอย่างจากท่านกงสุลว่าเอ๊ะข้อมูลเนี้ยจะจริงหรือเปล่า แต่อันนี้แก้ไขไม่ยากค่ะ เพราะว่าเราก็ต้องมาดูค่ะว่าเราไปสอบตกในคำถามอะไรบ้าง ส่วนใหญ่นะคะ ที่พี่ Patty เจอก็คือในเรื่องของการอธิบายงาน ไปกรอกมายาวยืดเลย แล้วก็ไปพูดอธิบายว่าเราจะไปเที่ยวไหน ซึ่งเขาไม่ได้ถามแบบนั้นเลย หรือเงินเดือนรายได้หลายๆคนชอบดู not know ซึ่งตรงนี้ไม่โอเคนะคะ เราต้องแสดงความจริงใจว่ารายได้เราเท่าไหร่ เพราะว่ารอบที่สองเคยเจอเหมือนกัน รอบแรกกรอกข้อมูลผิดพลาด รอบที่สองกรอกข้อมูลสมบูรณ์มากเลย แล้วท่านก็ถามว่าทำไมรายได้ของครั้งแรกกับครั้งที่สองไม่ตรงกัน ตรงนี้ก็ต้องหาคำอธิบาย ในช่องอธิบายงานว่าเรามีอะไรเพิ่มเติม ซึ่งตรงนี้มันจะแก้ได้ดีกว่าเคสแรกนะ ที่ไปบอกว่ามีคนรู้จักแล้วพอรอบสองบอกว่าไม่รู้จักค่ะ อเมริกาเราขอคนใจสู้นะคะ เคสที่เล่ามาทั้งหมดไม่ได้หมายความว่าจะปิดกั้นปิดตายว่าเราขอไม่ได้อีก ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ทุกคนจะรู้จากคำถามสุดท้ายค่ะ ว่าถ้าเกิดถูกปฏิเสธไม่ว่าจะเป็นเรื่องของท่องเที่ยวประเทศไหนมาบ้าง เราก็ต้องรู้เลยว่าเฮ้ยไม่ได้แล้ว เราก็ต้องสร้างโปรไฟล์ในการเป็นนักท่องเที่ยว หรือสร้างสถานะนะคะ ให้พาสปอร์ตเราดูสวย หรือถ้าเราตกเรื่องงาน เราก็ต้องรู้แล้วว่าเฮ้ยเรากลับไป clear up นะคะ ในส่วนของ detail การอธิบายงานให้ชัดเจนให้เข้าใจ อย่าไปเขียนอะไรที่ไม่ใช่การอธิบายงาน ซึ่งท่านไม่อ่านอยู่แล้ว และที่สำคัญที่สุดเลยวันที่ไปสัมภาษณ์ให้เกียรติสถานทูตนิดนึง บางคนนะอาจจะชิลเกินไปนะคะ อาจจะแต่งกายไม่เรียบร้อยนะ ลากรองเท้าแตะไปบ้างอะไรบ้าง ซึ่งส่วนประกอบตรงนี้ค่ะมันเป็นเรื่องของการที่เรานะคะ ให้เกียรติสถานทูต สถานทูตก็ต้องยินยอมนะ ยินดีนะที่จะให้เราเนี่ยเดินทางไปเที่ยวอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นให้กำลังใจ ดังนั้นแล้วไม่ได้หมายความว่าสอบตกครั้งแรกจะแก้มือไม่ได้ บางคนไปผ่านรอบสามรอบที่สี่ก็มีค่ะ